สวัสดีค่ะวันดีค้ะน้ับนอคะได้กับพี่ภาวินวันนี้มาเล่นที่สูงเหรอคะลูกพี่ภาวินเล่น,หนหอะไรลูกมงแง่ดีล่าเหรอคะสองจิ๋วสองจิว๋วเล่นใหญ่เปิดไงคะไหนเปิดไงคะเอ้เอิบนะ๋อ้เดี๋ยวรอ

เอร่าเดินไหมลูกมามาเดินนะอาเบบี้ส์อะเบบี้ส์เอร่าอาเบบี้ส์อะโอ้โอ้โอ้ไม่ตีลูกไม่ตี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 นะคะไม่ตีค่ะไม่ตีค่ะไม่ตีค่ะเมื่อกี้พันดูแลทำแบบนี้ดูไรอุ้ยรักกันครับรักกัครั เบบสกับเบบี้สอ้าวจุ๊บแล้วก็ตีไม่ได้นะคะไม่ตีค่ะลูกไม่ตีค่ะอือหือเลืด้วยนะมุนเนนพุชช่าพุซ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 ช่าปุ๊บปุ๊อือหือรักขนาดนั้นเลยค่ะอ่ะเอามาให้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 ถือได้ไหมเนี่ยหนักนะลูก

Ja, det är. Ja. Hemma så honom pussar hon allt. Böcker. Docka. Ja. Allt möjligt. pratar med Ja, pratar med också. Vad mm. Jag har sett ett barn som har typ, bästa kompisen i en docka. Typ. Hon, oh. <laughs> hon tar med sig överallt. Ja. Oh, <laughs> ja. En liten tabi. så Du ser, ja men de ser att den är mindre. Oh. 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 Ah. Ska mamma hjälpa? เซฟแอร์ดิบบิ้ดิบอะโอ้พาวินคานพาวินคานอาม่แม่ไมเคยเห็นติดตั้บิ้ดิบนี่คลาสสิก

嗯，爸爸、mm。Hmm.